มังยอช่วยข้าด้วย
พระองค์ท่านเป็นอะไรหรือเปล่าพี่ครับ
ผู้ชายคนนี้มันจะฆ่าฉัน
โอ้โห ฝ่าบาทไม่ต้องห่วง
เป็นไรเปล่า
ช่วยข้าด้วย
ไอ้หน้าอ่อนมึงเจอเพื่อนกู โอ๊ยไอ้จัดการเลย
อย่านะ
และสิ่งที่มังกรยอเห็น นั่นก็คือล็อกเก็ตที่มังรายนั้นสวมใส่เอาไว้
จะช้าอยู่ทำไม
สั่งสอนเลย
ฆ่ามันสิวะ
ไอ้เด็กน้อย
รองดาบ กลับสะดุด
เป็นไรหรือเปล่า
เหมือนใคร มาฉุด มือดึง มองเห็นรูป ใบหนึ่ง ที่มันอยู่ ตรงหน้า ถามสักคำ ได้ไหม รูปนี้ ใครให้ มึงมา
ทรงพระทัยเย็นๆก่อนพระองค์ท่าน เดี๋ยวเคลียร์ให้
รอสักครู่
นี่ท่านมายืนสบใส มันเรื่องอะไร กันแน่ มังรายนี้ยังมีแม่ ที่คอยดูแล ห่วงหา มาถามถึงรูปที่ติดคอ นั้นเป็นของพ่อ มังนาราง
มังนารา
ใช่
เจ้าชื่อบางรายใช่หรือไม่
ใช่ท่านมีชื่อว่ามังรายท่านเป็นใคร
ไม่รู้จัก
น้องของพี่ พี่มังคยอเอง
ฮะ
เฮ้ย
พี่มังคยอโหพี่
น้องพี่
คดีพลิกเฉย ไม่คิดเลยว่าจะมาเจอพี่ที่นี่
ถ้าไม่เห็นรูปพ่อ
อะไรวะเนี่ย
พี่ต้องฆ่าเจ้าแน่เลย
ไม่นั่นน่ะสิพี่
ไอ้ยอ
ว่าไง
นี่ใครนะ
น้องชายกู
ชื่ออะไรนะ
มังลาย
บางราย
ใช่
นี่พี่ชายเหรอ
พี่ชายต่างกันแค่หัวปีท้ายปี
ต่างกันหัวปีท้ายปี พี่มึงใช้ครีมอะไรวะ
ทำไม
หน้าย่นเลยเชียวขนาดนี้
กูเป็นพี่เนี่ยกูลำบากไง
อ๋อ
ได้เงินมาก็ให้น้องไปทำหน้าไงก็เลยดูแก่กว่า
อ๋อ คิดว่าไปสามประการแล้วลิงกัดหน้ามาเลย หยอกหยอกหยอก
พูดเลย องค์ราชบุตร มันฉันต้องขออภัยด้วยพะยะค่ะ บุรุษผู้นี้คือน้องชายของฉันเอง น้องพี่
เป็นไงพี่
นี่เป็นสหายของพี่ร่วมสำนักแต่มีศักดิ์เป็นถึงราชโอรส ไปขอโทษพระองค์ท่านก่อนเร็ว
พี่แต่ว่า
เชื่อพี่
นะจะได้ไม่มีปัญหา
เร็วเร็ว
เห็นไหมน่ะหน้าเขาเป็นส้นตีนแล้วน่ะ ไม่ใช่เขาอยากจะไปกินโอตีแล้ว
ก็ขอประทานอภัยด้วยพระเจ้าค่ะที่เมื่อสักครู่นี้จะทำร้ายพระองค์
เอาเถอะ
ใครจ๊ะ
ขอบพระคุณแม่แดงด้วยนะจ๊ะ
มาเหรอ
ขอบคุณแม่แดงครับขอบพระคุณนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับ นะครับให้ร่ำให้รวยนะแม่นะ
แม่แดงแม่แดงนี่เปล่าที่ให้นพรัตน์ต้องให้ตลกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ประจำแม่เอาแค่นี้ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณแม่ด้วยนะครับอ๋อ วันนี้แม่อาจจะไม่ได้แตกมา
แม่ตาปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
ขอบพระคุณแม่แม่บอกแม่
แม่เขายืนเขานับอยู่ว่าพี่กี่คน
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณแม่นี่เหมือนเดิมเลยนะ
ทำไมก็มาต่อแถวสิเอ้า
ครับ
จะได้หรือเปล่า
ขอบคุณครับแม่
แม่แดงครับมอบรางวัลให้กับศิลปินบ้านไม้หอมครับ
หากแม้ว่าเจ้า เป็นน้องชายของเพื่อนข้ามัคยอ ข้าผู้นี้ จะไม่ถือสา มัคยอ
พะยะค่ะ
ข้าราชบุตรบางโปไม่ขอเสียเวลา จะรีบเดินทางไปเมืองพระกุมัน ไว้มีโอกาส
พี่กระบะ
ไปเจอกันใหม่
ลาละจ้าพระองค์ท่าน
เชิญเสด็จพะยะค่ะ
เดินทางปลอดภัยพระเจ้าค่ะ
ดี
นี่
ไม่เสีย
แม่ พี่กลับมาไม่ต้องดีใจแน่เลย
แม่อยู่ที่ไหน
ตอนนี้แม่ไปขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านอยู่
แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใครเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้มีชื่อว่ากุสุมาเป็นแฟนของฉันเอง
เป็นแฟนเหรอ
ใช่พี่
เป็นน้องสะใภ้
ไม่ได้น้องก็โต
แล้วน้องสะใภ้ไงไม่เกี่ยวเลย
แฟนพี่น้องของแม่อยู่
ไป
เมื่อมังรายกับมังกยอสองคนพี่น้องได้เจอหน้ากัน ทั้งสองจึง มาขึ้นเฝ้าองค์พระมหากษัตริย์